อ่อมเนื้อใส่บักอึครับ ไป ลุย เอาเครื่องอ่อมลงขัวครับ เอาเนื้อลงครับ ปรุงเครื่องครับ อืม ใส่ปลาร้า ใบมะกรูดลงไปครับ เติมน้ำลงไปนิดน้อยครับเนี่ยเติมน้ำครับนิดน้อย เอาบักอึลงครับบัด อือลง พริกกะเหรี่ยงลงไปครับ ใส่เลือดลงไปครับ เอาผักลงไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่อมเนื้อใส่บักอึ นี่นัวๆเลย อ่ะลุย นี่ปึ๊บ มา อืม อืมโคตรนัว อืม อืมขอท่าที่เด็ดที่เด็ด
แซ่บบ่แซ่บบ่
ดีดีครับ อ่อมเนื้อใส่บักอึครับ ไป ลุย เอาเครื่องอ่อมลงขัวครับ เอาเนื้อลงครับ ปรุงเครื่องครับ อืม ใส่ปลาร้า ใบมะกรูดลงไปครับ เติมน้ำลงไปนิดน้อยครับเนี่ยเติมน้ำครับนิดน้อย เอาบักอึลงครับบัด อือลง พริกกะเหรี่ยงลงไปครับ ใส่เลือดลงไปครับ เอาผักลงไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่อมเนื้อใส่บักอึ นี่นัวๆเลย อ่ะลุย นี่ปึ๊บ มา อืม อืมโคตรนัว อืม อืมขอท่าที่เด็ดที่เด็ด
แซ่บบ่แซ่บบ่
ดีดีครับ